เคล็ดลับทำโพสต์ให้ขายได้ใช้ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ อันดับแรกครับดูอย่างนี้ก่อน นี่คือกางเกงยีนครับ สมมุติว่าเราอัพลงเพจลงออนไลน์ว่ากางเกงยีนตัวนี้ราคา 1,500 นะครับ ผมจะบอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่การตลาดมันคือการแจ้งให้ทราบ ว่ากางเกงยีนตัวนี้ราคา 1,500 คนดูอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันแพงจังเลย อาจจะยังไม่อยากได้ครับ เอาใหม่ คราวนี้เราจะต้องใส่การตลาดใส่คุณค่าเข้าไปให้มันดูน่าซื้อมากขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่น กางเกงยีนตัวนี้ไอตัว 1,500 เหมือนเดิมเนี่ยนะครับ เราบอกเลยว่า ทอด้วยผ้ายืดผ้าชนิดพิเศษของเรานะครับ สามารถทำขาเป็นรูปตัว K ได้เลยยังไงก็ไม่ขาดนะครับ ผ้ายืดสบาย ขึ้นบันไดรถไฟฟ้าได้อย่างนี้นะครับ ใส่ของได้กระเป๋าไม่แน่นกระเป๋าลึกโทรศัพท์ไม่หล่นกระเป๋าไม่หล่นกระเป๋าตังค์ไม่หล่นเลยนะครับหรืออีกแบบหนึ่งนะครับ เราอาจจะบอกว่า สีไม่ตกอย่างนี้นะครับ สามารถซักรวมกับผ้าอื่นได้แต่ซักเดียวจะดีกว่าใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเรื่องของประโยชน์แล้วนะครับ หรือเราอาจจะพูดเรื่องของอารมณ์ก็ได้ในกรณีที่เราแบบอยากเจาะตลาดบนนะครับ เราอาจจะบอกว่ากางเกงยีนตัวนี้ออกแบบโดยคุณมิเกลอาร์เตต้านั่นโค้ชฟุตบอลออกแบบโดยคุณมิเกลอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นผู้ออกแบบกางเกงยีนให้กับแบรนด์ชั้นนำก็ได้นะครับสรรพคุณคุณค่าต่างๆ เหล่านี้เนี่ยจะทำให้กางเกงยีนตัวนี้มันรู้สึกว่าดูแล้วมีคุณค่าดูน่าซื้อมากขึ้นครับมากกว่าการอัพขึ้นไปแล้วก็แปะราคาไปอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นสรุปก็คือเวลาเราทำโพสต์นะครับอย่าลืมใส่คุณค่าให้มันดูน่าซื้อด้วย อันนั้นถึงจะเรียกว่าใส่การตลาดเข้าไปให้คนรู้สึกอยากได้นั่นเองครับ ผมเอ็ก ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดขอบคุณครับ